สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะด้วยนะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแนวทาง สาม คู่ที่ให้ไปนะครับ ก็เข้าไปถึง สอง คู่นะครับ และอีก หนึ่ง คู่นะครับ ก็เสียหูไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ก็ได้สดชื่นกันอยู่นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ตามผมในหน้าช่อง TikTok ด้วยนะครับ ก็สดชื่นกันไปเต็มๆเลย ส่วนใครที่อยากได้เด็ดๆแบบนี้นะครับ หรืออยากได้ชุดโครงการดีๆนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะ ครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอ สำหรับแนวทางหน้าช่องวันนี้นะครับ ที่ผมจะคัดสรรมาให้นะครับ ก็คัดมาให้ถึง สาม คู่ด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับ มองไปที่ศึกกันโชเซล่าอิตาลีได้เลยครับ ยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของอูดิเนเซ่สำหรับคู่นี้ผมแนะนำว่าให้มองไปทางด้านของยูเวนตุสได้เลยครับ เพราะว่าฟอร์มช่วงนี้พวกเขากำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีก บวกกับในเรื่องของสถิติ head to head คู่นี้ก็ต้องบอกได้เลยว่ายูเวนตุสทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย และฟอร์มช่วงนี้ของอูดิเนเซ่เนี่ยก็คาดหวังได้ยากมากๆด้วย ผมจึงแนะนำว่าให้มองไปทางด้านของยูเวนตุสดีกว่าครับ น่าจะเปิดบ้านและเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยครับ ฟิออเรนติน่าพบกับทางด้านของซัสโซโลสำหรับคู่นี้ผมแนะนำว่าให้มองไปทางด้านของฟิออเรนติน่าได้เลยครับ เพราะว่าวันนี้พวกเขานะครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับ บวกกับฟอร์มตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยทีเดียว และในเรื่องของเรทเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่ามันสมเหตุสมผลมากๆ ถึงแม้ว่าในเรื่องของสถิติ head to head ที่เจอกันนะครับจะผลัดกันแพ้ชนะบ่อยก็ตาม แต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าณฟอร์มปัจจุบันเนี่ยฟิออเรนติน่าดูจะคาดหวังได้มากกว่าบวกกับวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนครับ มองไปที่ฟิออเรนติน่าได้เลยครับ มาต่อคู่ที่สามกันเลยครับ มาโยก้าพบกับทางด้านของเรอัลบายาโดลิดสำหรับคู่นี้ผมแนะนำว่าให้มองไปทางด้านของมาโยก้าได้เลยครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มของคู่นะครับมันจะใกล้เคียงสูสีกันมากๆก็จริง แต่ถ้าพูดถึงในความได้เปรียบนะครับ มาโยก้าวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับ แต่ก็ต้องเป็นฝ่ายแบกเรทที่เปิดมาเหมือนกันแต่ถ้าว่านะครับเรทที่มันเปิดมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลกับเรทที่โต๊ะจ่ายนะครับ ผมจึงมองว่าวันนี้มาโยก้าเนี่ยน่าไปมากๆเลย ผมจึงแนะนำว่าให้มองไปทางด้านของมาโยก้านะครับ วันนี้น่าจะเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทาง สาม คู่ที่ให้ไปหน้าช่องในวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับมองไปที่ยูเวนตุสครับ ส่วนตัวที่สองนะครับมองไปที่ฟิออเรนติน่าครับ ส่วนตัวที่สามนะครับตัวสุดท้ายมองไปที่มาโยก้าได้เลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับแนวทาง สาม คู่ที่ให้ไปหน้าช่องในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากได้เด็ดๆมากกว่านี้นะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับก็ง่ายๆเลย ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอ ก่อนจากกันวันนี้ก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ